ของจิตใจที่ท่านมานะคะ คงไม่ใช่แต่มาชมคอนเสิร์ต รวงทองก็ขอโมทนาจิต แล้วก็ น้อมนำ บุญกุศล ให้ถึงกันทุกๆท่านณที่นี้นะคะ ตั้งแต่ รวงทองร้องเพลงมาเนี่ย รวงทองได้แบ่ง การทำงานเป็น3อย่าง ก็คือว่าเสียงนั้น เพื่อการอาชีพ ชื่อเสียงเกียรติยศก็ตามมา ที่สอง พึงเลี้ยงชีพชอบ และก็เอาเสียงเนี่ย ไปแปลง เป็นบุญ เป็นพุทธบูชาก็คือการทำกุศล และเผยแผ่ เพื่อผู้ทุกข์ยากหรือสังคมที่ยังขาดแคลน โดยเสียงของเราอาจจะแปลงเป็นทรัพย์ได้ ฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในที่นี้ ก็คงยังรักเสียงเพลง หรือไม่ก็ อย่างน้อย ส่วนหนึ่งของท่านที่มาในวันนี้เนี่ย ก็คงจะยัง ชอบเพลงของรวงทองอยู่ เป็นเช่นนั้นหรือเปล่าคะ แล้วใน ช่วงบั้นปลายของชีวิตของรวงทองนี้ รวงทองก็ได้อุทิศความรู้ที่มีอยู่ สั่งสอนลูกศิษย์มาเป็นเวลา 12 ปี ที่รวงทองผลิตลูกศิษย์ออกมา อยากให้เธอเก่ง อยากให้เขาผู้นั้นเก่ง และสืบทอดงานเอาไว้ เพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรีแก่ตัวของท่าน ผู้มาเรียน ก็ เป็นการที่เราเกิดมา เรามีการให้ อย่างเดียว นะคะ แต่วันนี้รวงทองมาในฐานะ เป็นผู้มาขอท่านค่ะ รวงทองจะขอ ก็คือว่า เพื่อ ลูกชาย ที่ในอดีตชาตินั้นก็คงจะใช่ เพราะว่าตัวเล็ก แล้วก็นั่งอยู่หลังม่าน ม่าน โรงละครหรือที่ไหน เราก็แอบสอนให้ เอ็มตรงนี้เอ็มร้องไม่ถูก เอ็มร้องตามย่านิดหนึ่งนะ ตรงนี้ผิดนิดหนึ่งนะ เพลงนั้นแก้นิดหนึ่งตรง เมื่อเอ็มมีชื่อเสียง เราได้ปรากฏชัดว่าเมื่อเอ็มเดินออกมาหน้าเวทีหรือร้อง คนจะปรบเนื้อมือให้เอ็มมากที่สุด นั่นแหละคือผองพยันตราย คือว่าโบราณว่าให้ดีให้เด่น แต่อย่าให้ดีให้เด่นจะเป็นภัยก็มี เพราะฉะนั้นโรคาพาธที่ตามมา เราก็เชื่อว่าทุกคนแม้แต่ตัวรวงทองเองขณะนี้ รวงทองเป็นถึง4โรค แต่โรคต่างๆนี้ยังผลักดันให้รวงทองมีความกระตือรือร้นที่จะยิ่งประกอบกรรมดีให้มากขึ้น คือสามารถเดินได้ไปได้ร้องได้กินได้นอนได้ แต่กระดูกมันไม่ร่วมใจ กระดูกไม่อยากเดิน กระดูกมันเสื่อม เพราะแข้งขาเดินไปนานๆมันก็จะเมื่อย อันนี้เรารู้ทันนะคะ วันนี้เพื่อเอ็มหลานที่รัก เราเดินทางมาจากสมุทรสาคร2ชั่วโมง เราก็ปวดหัวเข่านิดหน่อย แต่การปวดหัวเข่านี่เราถือว่าถ้าวันไหนไม่ปวดเราจะเหงามาก เพราะว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งค่ะ เอ็มก็เข้าไปนั่งฟังคุณย่า แต่นั่งฟังตรงนี้ไม่ได้ไม่มีบัตรขายนะ นั่งตรงนี้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวคุณย่าจะร้องเพลงเพื่อเอ็ม แล้วก็อุทิศเสียงนี้ให้เอ็มกลับมาเป็นเชี่ยวชาญคนที่มีร่างกายอันบริบูรณ์ แล้วสามารถจะร้องเพลงให้แฟนเพลงฟังหรือว่าจะแปลงเสียงเป็นบุญได้อีกนานเท่านาน เพลงแรกเป็นเพลงแห่งความรักค่ะ ที่รวงทองทองลั่นทม ศิลปินแห่งชาติมีต่อศิษย์รุ่นน้องหรือว่านักร้องที่เป็นนักร้องโดยอาชีพ มีความสามารถรุ่นน้อง เป็นเพลงแห่งความรักที่เราจะใช้เสมอในงานแห่งความรักค่ะ